มีลูกศิษย์ครูฮันนี่หลายคนนะคะ มาถามครูฮันนี่ว่าทำยังไงอยากจะเป็นคนที่มีความสุขพลังงานดีเหมือนครูฮันนี่นะคะ วิธีการในคลิปนี้ครูฮันนี่สรุปมาให้เลยแบบง่ายๆ มันคือการเปลี่ยนนิสัย ความสุขอ่ะมันคือนิสัยของคุณ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความสุข คุณต้องเริ่มที่การสร้างนิสัยของคนมีความสุขให้กับตัวเอง ในคลิปนี้ครูฮันนี่จะให้คุณ 2 นิสัยนะคะ ที่ครูฮันนี่พบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่รู้และยังไม่มีมัน นิสัยแรกก็คือ นิสัยการไม่ยึดติดกับอารมณ์ลบๆในอดีต ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ และทำให้คุณเสียใจในเหตุการณ์นั้นมาก แค้นใจในเหตุการณ์นั้นมาก คิดถึงมันทีไรเนี่ยน้ำตาไหลทุกครั้งเลยนะคะ เพราะความเสียใจ เพราะความแค้น หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นอารมณ์ด้านลบ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ เมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณเริ่มย้อนกลับไปที่ภาพนั้นเหตุการณ์นั้นเนี่ยให้คุณรู้ตัวว่านี่คือสิ่งที่คุณไม่ได้อยากได้ คุณไม่ชอบมัน ดังนั้นเมื่อคุณรู้ตัวแล้วเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองไม่ชอบ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะย้อนกลับไปที่จุดนั้นบ่อยๆ สรุปก็คือข้อแรก อย่ากลับไปที่จุดที่ภาพที่เหตุการณ์ที่มันทำให้คุณเสียใจบ่อยๆ เลิกคิดถึงมัน และให้ทำอะไรแทน ให้สร้างนิสัยใหม่อีกอันหนึ่งขึ้นมาแทนก็คือข้อที่ 2 ในทุกวันตื่นมาให้จงใจเลยนะคะ ว่าวันนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่คืออะไร เป็นคนใหม่ที่เป็นคนมีความสุข แล้วคนใหม่ที่เป็นคนมีความสุขเนี่ยเขาทำยังไงกันล่ะ คนใหม่ที่เป็นคนมีความสุขนะคะ ตื่นมาในทุกๆเช้าเขาจะจงใจว่าวันนี้นะ ฉันจะสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมา แล้วนิสัยใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยจะต้องสร้างยังไงล่ะ ให้คุณดูตัวเองว่ามีนิสัยเก่าอะไรของคุณบ้าง ที่มันทำให้คุณน่ะไม่มีความสุข และในแต่ละวันเนี่ยให้คุณเลือกมา1อัน ที่ง่ายที่สุดที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน เช่น ถ้าคุณเป็นคนชอบคิดลบ คุณรู้ตัวละว่าคุณชอบคิดลบอยู่เรื่อยเลยอ่ะวันนี้จงใจว่าฉันตื่นมานะ ฉันจะทดแทนความคิดลบเหล่านั้นด้วยความคิดบวก แล้วก็จงใจและจำให้ได้ว่าวันนี้ทั้งวันอันนี้คือหน้าที่ของคุณที่คุณจะทำให้ดีขึ้นเมื่อคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คุณก็เลือกมาเอานิสัยแรกเลยก่อนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันกวนใจคุณมาก แล้วคุณอยากจะแก้มัน แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ ในวันแรกๆ คุณจะรู้สึกว่ามันยาก แต่พอทำไปเรื่อยๆ วันที่ 2 วันที่ 3 1 สัปดาห์ 1 เดือน มันจะเริ่มดีมากขึ้น มันจะเริ่มง่ายมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นนิสัยของคุณ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ ด้วยวิธีการที่ง่ายๆนำไปใช้ได้จริง ให้กดติดตามเพจติดตาม TikTok นะคะ หรือว่า YouTube ของครูนี่ไว้นะคะครูนี่มีคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่เป็นความรู้และเป็นทางออกและวิธีการทำที่ง่ายมาให้กับคุณ แต่ว่ามันใช้ได้ผล ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ครูฮันนี่ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วยนะคะ เป้าหมายของครูฮันนี่คือการทำให้คนไทย 1 ล้านคนพบความสุขสงบใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ